สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Scarlet.eFootball นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิป Tier List Epic ภาค สองพันยี่สิบห้า ลงไปนะครับ ผลตอบรับถือว่าล้นหลามมากๆเลย ทั้งเห็นด้วยแล้วก็เห็นแตกต่างกันนะครับ ผมขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์จากใจเลยครับ ยังไงจะเอาทุกๆความเห็นไปพัฒนาช่องให้ดียิ่งขึ้นแน่นอนครับ วันนี้นะครับเรามาจัด Tier List ยี่สิบ ผู้เล่น Showtime ที่ผมคิดว่าคุ้มค่าน่าหามาเล่นมากที่สุดในภาค สองพันยี่สิบห้า กันต่อนะครับ ย้ำนะครับว่า list นี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมที่เอาไปทดลองเล่นมาคนเดียวนะครับ ไม่มีผิดมีถูกนะครับ ถือว่าเป็นการแชร์ข้อมูลแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ยี่สิบ ตัว Showtime ที่ผมเลือกมานะครับจะอยู่ที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันที่ตัวแรกครับเป็นฮูเรียน อัลวาเรสนะครับจากทีมชาติอาร์เจนตินา อัลวาเรสตัวนี้นะครับก็จะเป็นกองหน้าสไตล์ Deep Lying Forward นะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมี Boost Striker Instinct มาให้นะครับ ผมจะเติมเป็น Shooting บวกหนึ่งเข้าไปนะครับ ตัวของ อัลวาเรสตัวนี้ครับก็จะโดดเด่นเรื่องตัว เอ ไอ การหาช่องที่ดีนะครับ มี Offensive Awareness สูง เก้าสิบหก นะครับ Finishing เก้าสิบห้า แล้วก็ยิงลูกตั้งเตะได้ค่อนข้างดีนะครับ Place Kicking เก้าสิบ Curl เก้าสิบเอ็ด นะครับ ความเร็วก็ถือว่าค่อนข้างดีใช้ได้นะครับ Speed แปดสิบเจ็ด อัตราเร่ง เก้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ตัวของ Balance เก้าสิบสี่ ถือว่าเป็นกองหน้าที่คล่องแคล่วแล้วก็หาตำแหน่งได้ดีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีค่า Weak Foot อยู่ระดับ สอง นะครับ ฟอร์มการเล่น Unwavering นะครับ สกิลให้มาก็จะมีทั้งสกิลการเลี้ยงสกิลการส่งที่ดีด้วยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ อัลวาเรสตัวนี้ผมขอให้อยู่ใน tier ของ Great นะครับ ตัวต่อไปครับจะเป็นเจาคันเซโลจากทีมอัลฮิรานนะครับ คันเซโลตัวนี้ครับก็จะเป็นแบ็คขวาสไตล์ full back finisher ครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสองถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมี boost crossing บวกสองมาแล้วนะครับ เราก็จะเติมเป็น crossing บวกหนึ่งเข้าไปนะครับ คันเซโลตัวนี้ครับก็จะโดดเด่นเรื่องการครอบครองบอลแล้วก็การเปิดบอลนี่ค่อนข้างดีนะครับ speed ดีนะครับ แล้วก็ stamina สูงถึง เก้าสิบเก้า เลย แต่ว่าฟอร์มการเล่นของคันเซโลจะเป็นแบบ standard เท่านั้นนะครับ ก็จะมีโอกาสที่ความฟิตไม่ถึงเหมือนกันนะครับ สกิลให้มาก็จะมี double touch นะครับ มีพวกสกิลเลี้ยงสกิลส่งที่ดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีตัวของ Edge Crossing มาให้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นแบ็คขวาสายโยนที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ขอให้คันเซโลตัวนี้อยู่ใน tier ของ Good นะครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นคาร์ดิโอกรูนะครับจากทีมไบรตัน คาร์ดิโอกรูตัวนี้นะครับก็จะเป็นปีกขวานะครับสไตล์ box to box นะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมี boost เทคนิคบวกสองมาให้นะครับ ผมก็จะเติมเป็นโชว์ shutdown บวกหนึ่งเข้าไปนะครับ จุดเด่นของคาร์ดิโอกูตัวนี้คือจะเป็นผู้เล่นที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งมากๆครับ ดูจากในรูปนี้ก็คือเล่นได้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเล่นได้ตั้งแต่แบ็คไปจนถึงกองหน้านะครับ ถือว่าเป็นผู้เล่นที่เล่นได้หลากหลายมากๆนะครับ stat ก็ให้ค่อนข้างสมดุลนะครับ มีทั้งการเลี้ยงบอลที่ดี เปิดบอลได้ดี แล้วก็เกมรับถือว่าใช้ได้นะก็มี speed ความเร็วที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับ speed เก้าสิบสี่ แต่เล่น เก้าสิบสาม stamina เก้าสิบห้า นะครับ อ่า weak foot ก็ถือว่าอยู่ในระดับ สอง ครับ ถือว่าโอเคนะครับ ฟอร์มการเล่น unwavering นะครับ สกิลให้มาก็มีทั้งสกิลการเลี้ยงสกิลการส่งแล้วก็ตั้งรับได้ดีด้วยนะมี interception กับ blocker มาให้ ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่เล่นได้หลากหลาย แล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ก็ขอให้คาเดีโอกูตัวนี้อยู่ใน tier ของ Good นะครับ ตัวต่อไปนะจะเป็นกาวีจากทีมบาร์เซโลนานะครับ กาวีตัวนี้นะครับก็จะเป็นอ่าเซนเตอร์มิดฟิลด์นะครับสไตล์ hole player นะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมี Boost Hard Worker บวกสองมาให้นะครับ ผมก็จะเติมเป็น shutdown บวกหนึ่งเข้าไปนะครับสำหรับกาวีตัวนี้ครับก็จะเล่นได้หลากหลายตำแหน่งเช่นกันนะครับ ทั้งตัวของมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ เล่นได้ทั้งปีกซ้ายได้ด้วยนะครับ กองกลางตัวรุก แล้วก็กองหน้าก็โอเคนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งอีกหนึ่งมิดฟิลด์สารพัดประโยชน์ตัวหนึ่งนะครับ stat ให้มาก็จะค่อนข้างดีทั้งการเลี้ยงบอล การส่งบอล เกมรับแล้วก็speed ความเร็วที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าจุดอ่อนก็จะเป็นเรื่องของฟอร์มการเล่นจะเป็นแบบ standard นะครับทำให้อาจจะมีมีไม่ฟิตบ้างเหมือนกันนะครับ สกิลให้มาก็จะเป็นสกิลการเลี้ยงแล้วก็สกิลการส่งที่ให้มาค่อนข้างจะเยอะเลยเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นนะครับสำหรับกาวีตัวนี้ ผมขอให้กาวีตัวนี้อยู่ใน tier ของ Good นะครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับจากทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮาแลนด์ตัวนี้ครับก็จะเป็นกองหน้าสไตล์ goal poacher ครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ถนัดเท้าซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Boost Aerial บวกสองมานะครับ ผมก็จะเติมเป็น Aerial บวกหนึ่งเข้าไปนะครับ ตัวของฮาแลนด์ตัวนี้ครับก็จะมีความโดดเด่นเรื่องค่า Offensive Awareness สูงถึง เก้าสิบหก นะครับ ค่า Finishing เก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ความเร็วถือว่าค่อนข้างดีมากเลยนะครับ Speed เก้าสิบหกอัตราเร่ง แปดสิบเก้า แล้วก็เป็นคนที่ยิงได้แรงมากนะครับ Kicking Power เก้าสิบหก Physical Contact เก้าสิบสาม Jump แปดสิบห้า นะครับ ที่สำคัญตัวนี้ก็จะมีสกิลพิเศษ Bullet Head มาให้ด้วยนะครับ ก็จะทำให้โหม่งได้รุนแรงแล้วก็แม่นยำมากกว่าปกตินะครับ ตัวฮาแลนด์นะครับก็ใช้เท้าไม่ถนัดก็อยู่ระดับสองนะครับ แล้วก็ฟอร์มการเล่น Unwavering นะครับถือว่าสม่ำเสมอดีนะครับ สกิลให้มาก็ค่อนข้างดีนะครับ ทั้งสกิลการยิงแล้วก็สกิลการโหม่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่โหม่งเก่งลำดับต้นๆของเกมในตอนนี้นะครับ ผมขอให้ฮาแลนด์ตัวนี้อยู่ใน tier ของ God เลยนะครับ ตัวต่อไปเป็นจูดเบลลิงแฮมจากทีมเรอัลมาดริดนะครับ จูดร่างนี้เป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์สไตล์ box to box นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ถนัดเท้าขวาครับ ตัวนี้ก็จะมี boost Dueling บวกสองมาให้นะครับ ผมก็จะเติมเป็น Dueling บวกหนึ่งเข้าไปนะครับ จูดร่างนี้ครับก็จะมาพร้อมกับสกิลพิเศษด้วยนะครับ เป็น Phenomenal Finishing นะครับทำให้ยิงประตูได้ค่อนข้างแม่นเลยนะครับ ตัวของจูดตัวนี้ก็จะโดดเด่นเรื่องการครอบครองบอลนะครับ การส่งบอลแล้วก็ยิงประตูได้อีกด้วยนะครับ เกมรับก็ถือว่าค่อนข้างดีใช้ได้นะครับ speed โอเคนะครับ speed เก้าสิบ นะครับ stamina เก้าสิบสี่ ถือว่าสูงเลยนะครับ Weak Foot ก็ถือว่าระดับดีมากนะครับ อยู่ที่ระดับสามนะครับ ฟอร์มการเล่นเป็น Unwavering ด้วยนะครับ ก็สม่ำเสมอดีนะครับ สกิลให้มาก็จะมีทั้งสกิลการเลี้ยง สกิลการยิง แล้วก็สกิลเกมรับที่ดีด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น Box to Box ที่เก่งลำดับต้นๆของเกมในตอนนี้เลยนะครับ ผมขอให้จูดร่างนี้อยู่ใน tier ของ God นะครับ ต่อไปเป็นแฮร์รี่เคนจากทีมบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เคนร่างนี้นะครับก็จะเป็นกองหน้าสไตล์ Deep Lying Forward นะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมี shooting บวกสองมาให้นะครับ เราก็จะเติมเป็น Striker Instinct เข้าไปนะครับ เคนตัวนี้ครับก็จะมีสกิลพิเศษให้ด้วยนะครับ ก็เป็น Phenomenal Finishing นะครับ ช่วยในการจบสกอร์ได้แม่นยำมากขึ้น ตัวของเคนครับก็จะมีความโดดเด่นเรื่องค่า Offensive Awareness นะครับสูงถึง เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ Finishing เก้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้ครองบอลดีส่งบอลดีด้วยนะครับ แถมเป็นเคนร่างที่ถือว่าวิ่งเร็วมากๆนะครับ เป็นเคนที่สปีด แปดสิบสาม อัตราเร่ง เก้าสิบสอง นะครับ Kicking Power เก้าสิบเอ็ด นะครับ Physical Attack เก้าสิบ ด้วย ส่วนของ Weak Foot นะครับใช้ได้ในระดับดีมากเลยนะครับ ก็คืออยู่ในระดับสามนะครับเท้าซ้ายเท้าขวายิงได้แม่นพอๆกัน ตัวของฟอร์มก็เป็น Unwavering นะครับ สม่ำเสมอดีนะครับ สกิลให้มาก็ค่อนข้างครบครับ มีทั้งสกิลการโหม่ง สกิลการยิง แล้วก็มีสกิลส่งทะลุช่องด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเคนร่างที่น่าสนใจเลยครับ ผมขอให้เคนตัวนี้อยู่ใน tier ของ Great นะครับ ต่อไปเป็นคอบบี้ไมนูจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ไมนูตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์สไตล์ box to box นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมี boost Dueling บวกสองมาให้นะครับ ผมก็จะเติมเป็น shutdown บวกหนึ่งเข้าไปนะครับ ไมนูตัวนี้ครับก็จะโดดเด่นเรื่องการครอบครองบอลนะครับ แล้วก็ส่งบอลได้ดีนะครับ Tight possession แปดสิบ เก้าสิบสอง นะครับ แล้วก็ low pass เก้าสิบสอง เช่นกัน พลังเกมรับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ speed ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ speed เก้าสิบสอง Stamina เก้าสิบหก นะครับ แต่ว่าไมนูตัวนี้ก็จะมีฟอร์มการเล่นเป็น standard เท่านั้นนะครับ ก็จะมีบางนัดที่หัวตกได้เหมือนกันครับสำหรับความฟิต ตัวของสกิลให้มาก็มีทั้ง double touch นะครับ สกิลการเลี้ยง สกิลการส่งบอล แล้วก็สกิลการเกมรับที่ดีนะครับ มี man marking interception ให้ด้วยนะครับสำหรับไมนูตัวนี้นะครับผมขอให้อยู่ใน tier ของ Good นะครับ ตัวต่อไปนะจะเป็นดาวินนุนเยสจากทีมลิเวอร์พูลนะครับ นุนเยสตัวนี้ครับก็จะเป็นกองหน้าสไตล์ goal poacher นะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมี boost Aerial บวกสองมาให้นะครับ ผมก็จะเติมเป็น Aerial บวกหนึ่งเข้าไปนะครับ ดาวินนุนเยสเวอร์ชันแจกฟรีตัวนี้ครับก็จะมาพร้อมกับสกิลพิเศษ Bullet Heading ด้วยนะครับทำให้ลูกโด่งนี่ถือว่าค่อนข้างจะจัดจ้านเลยนะครับโหม่งทำประตูได้ค่อนข้างดีนะครับ stat ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ตัวของ Offensive Awareness เก้าสิบ Finishing เก้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็โดดเด่นเรื่องความเร็วด้วยนะครับ Speed เก้าสิบเอ็ด อัตราเร่ง เก้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ Stamina สูงถึง เก้าสิบเอ็ด นะครับตัวของนุนเยสตัวนี้นะครับ Weak Foot อยู่ที่ระดับที่ดีนะครับระดับ สอง ฟอร์มการเล่น Unwavering ครับถือว่าสม่ำเสมอดีนะครับ สกิลให้มามีทั้งสกิลการเลี้ยงนะครับ Double Touch สกิลลูกโด่งนะครับ Heading Aerial Superiority นะครับ สกิลการยิงให้มาก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ถือว่าเป็นตัวแจกฟรีที่ใช้งานได้ดีใช้ได้เลยครับสำหรับนุนเยสตัวนี้นะครับผมขอให้อยู่ใน tier ของ Great นะครับ ตัวต่อไปนะจะเป็นลาฟินยาจากทีมบาร์เซโลนานะครับ ลาฟินยาตัวนี้ครับก็จะเป็นปีกซ้ายสไตล์ hole player นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ถนัดเท้าซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะมี boost shooting บวกสองมานะครับ ผมก็จะเติมเป็น shooting บวกหนึ่งเข้าไปนะครับสำหรับลาฟินยาตัวนี้ครับก็จะมีสกิลพิเศษเป็น phenomenal finishing นะครับช่วยในการจบสกอร์ได้ดีขึ้นนะครับ ตัวของลาฟินยาตัวนี้ก็จะโดดเด่นเรื่องการเลี้ยงบอลนะครับ ball control เก้าสิบสี่ dribbling เก้าสิบสี่ นะครับ high possession เก้าสิบเอ็ด นะครับ finishing ก็ถือว่าสูงนะครับ แปดสิบห้า ความเร็วถือว่าดีมากนะครับ speed เก้าสิบห้า แต่เร่งเก้าสิบสี่ นะครับ kicking power เก้าสิบสอง แล้วก็ stamina สูงถึง เก้าสิบสาม เลยนะครับ ตัวนี้ค่า weak foot อยู่ที่ระดับดีนะครับ ระดับที่อ่าเป็น high นะครับ แล้วก็ฟอร์มการเล่น unwavering นะครับ ถือว่าสม่ำเสมอดีนะครับ สกิลให้มาก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ มีสกิลการเลี้ยงนะครับ สกิลการส่งบอลแล้วก็การยิงด้วยนะครับ first time shot ก็ถือว่าเป็นปีกซ้ายที่เล่นได้หลายตำแหน่งนะครับ เล่นได้ทั้งปีกซ้าย ปีกขวา แล้วก็ หน้าต่ำได้ด้วยนะครับสำหรับฟินยาตัวนี้นะครับผมขอให้อยู่ใน tier ของ Good นะครับ ต่อไปเป็น Rodri เวอร์ชันทีมชาติสเปนนะครับ Rodri ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกองกลางตัวรับครับสไตล์ orchestrator ครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมี boost shutdown บวกสองมาให้นะครับ ผมก็จะเติมเป็น shutdown บวกหนึ่งเข้าไปนะครับสำหรับ Rodri ตัวนี้นะครับก็จะเป็นร่างที่ได้รับบัลลงดอร์ครับจากการพาทีมชาติสเปนคว้าแชมป์ยูโรนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีตัวของสกิลพิเศษเป็น Fortress มาให้นะครับถือว่าก็แข็งแกร่งในการที่ถ้าเราได้ประตูนำก็จะทำให้ Rodri ตัวนี้เล่นได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ตัวของ Rodri ร่างนี้ครับก็จะโดดเด่นเรื่องอการส่งบอลที่แม่นยำนะครับ low pass เก้าสิบ แล้วก็ค่าเกมรับที่ดีมากๆนะครับ Defensive Awareness เก้าสิบเก้า Defensive Engagement หนึ่งร้อย Tackling เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ Aggression เก้าสิบหก นะครับ แล้วก็ Rodri ตัวนี้ถือว่าเป็น Rodri ร่างที่วิ่งเร็วที่สุดแล้วนะครับ มี speed อยู่ที่ แปดสิบห้า เลยนะครับ Tackling เจ็ดสิบหก ถือว่าเป็นร่างที่วิ่งเร็วมาก Kicking Power แปดสิบหก นะครับ Stamina สูงเก้าสิบสี่ นะครับ ใช้เท้าไม่ถนัดได้ดี แล้วก็ฟอร์มการเล่นสม่ำเสมอดีนะครับสำหรับ Rodri ตัวนี้นะครับก็จะมีสกิลให้มาก็ค่อนข้างจะครบเลยนะครับ มีทั้งตัวของ Interception Man Marking นะครับ Blocker ให้มาด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นกองกลางตัวรับสายออกบอลได้ดีนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่โหดเอาเรื่องนะครับสำหรับ Rodri ร่างนี้ ผมขอให้ Rodri ตัวนี้อยู่ใน tier ของ God นะครับ ตัวต่อไปนะจะเป็น Rodrigo จากทีมเรอัลมาดริดนะครับ Rodrigo ตัวนี้นะครับก็จะเป็นปีกขวาสไตล์ Prolific Winger นะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมี Boost Striker Instinct มาให้นะครับ เราก็จะเติมเป็น Shooting บวกหนึ่งเข้าไปนะครับสำหรับ Rodrigo ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวของค่าพลังเกมบุกที่ดีมากๆเลยครับ Offensive Awareness เก้าสิบ Ball Control เก้าสิบเจ็ด Dribbling เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ Tight Possession เก้าสิบเจ็ด นะครับ จบสกอร์ค่อนข้างดีนะครับ Finishing แปดสิบเจ็ด ความเร็วค่อนข้างโอเคนะครับ Speed เก้าสิบห้า Tackling เก้าสิบห้า Balance เก้าสิบ นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ยิงเท้าไม่ถนัดได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ อยู่ที่ระดับ สอง แล้วก็ฟอร์มการเล่น Unwavering นะครับ สกิลให้มาก็จะมีทั้งสกิลการเลี้ยง สกิลการยิง แล้วก็มีส่งบอลให้ด้วยนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่เล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็หน้าเป้าได้อีกด้วยนะครับสำหรับ Rodrigo ตัวนี้นะครับผมขอให้อยู่ใน tier ของ Good นะครับ ตัวต่อไปนะจะเป็นโรนัลโดนะครับจากทีมอัลนาเซอร์นะครับ โรนัลโดร่างนี้นะครับก็จะเป็นกองหน้าสไตล์ goal poacher ครับส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมี boost Striker Instinct มาให้นะครับ ผมก็จะเติมเป็น Striker Instinct เข้าไปนะครับสำหรับพี่โดร่างนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับสกิลพิเศษ Phenomenal Finishing นะครับช่วยในการจบสกอร์ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวของพี่โดตัวนี้ Offensive Awareness สูง เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับ ค่า Finishing เก้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ถือความเร็วก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ speed แปดสิบหก อัตราเร่ง เก้าสิบสี่ แล้วก็ Kicking Power สูงถึง เก้าสิบสาม เลยนะครับ ตัวของโรนัลโดตัวนี้จุดเด่นก็คือเป็นคนที่ยิงเท้าซ้ายเท้าขวาได้แม่นพอๆกันเลยนะครับ ค่า Weak Foot อยู่ที่ระดับ Very High นะครับ แต่ว่าฟอร์มการเล่นจะเป็นแบบ Standard เท่านั้นครับ ก็อาจจะทำให้พี่โดอาจจะมีความฟิตที่ไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่นะครับ สกิลให้มาครับก็จะเป็นสกิลการยิงเป็นหลักนะครับ ตัวนี้ก็ต้องต้องไปเพิ่มในส่วนของสกิลการเลี้ยงหรือสกิลการส่งเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับโรนัลโดตัวนี้นะครับผมขอให้อยู่ใน tier ของ Great นะครับ ตัวต่อไปนะจะเป็นรูเบนดีแอสจากทีมชาติโปรตุเกสนะครับ ดีแอสตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กสไตล์ Destroyer นะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับถนัดเท้าขวา ตัวนี้ก็จะมี boost ในส่วนของ Aerial บวกบล็อกบวกสองมาให้นะครับ ผมก็จะเติมเป็น Aerial บวกหนึ่งเข้าไปนะครับสำหรับรูเบนดีแอสตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับสกิลพิเศษนะครับ Aerial Force ครับทำให้ป้องกันลูกกลางอากาศในกรอบตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของความโดดเด่นของดีแอสตัวนี้คือค่าพลังเกมรับที่ให้มาค่อนข้างสูงเลยนะครับ Defensive Awareness หนึ่งร้อยหนึ่ง Engagement เก้าสิบเจ็ด นะครับ Tackling เก้าสิบเก้า Aggression เก้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เป็นรูเบนดิอาสร่างที่วิ่งเร็วนะครับ ถือว่าโดดเด่นนะครับ Speed แปดสิบเอ็ด อัตราเร่ง เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ตัวของค่าจัมป์เก้าสิบสี่ Physical Attack เก้าสิบหก นะครับ Stamina สูงถึง แปดสิบเอ็ด นะครับ อ่า Weak Foot ดีครับ อยู่ระดับ สอง แล้วก็ฟอร์มเล่น Unwavering สม่ำเสมอดีครับ ถือว่าเป็นกองหลังที่โดดเด่นเรื่องลูกกลางอากาศมากๆนะครับสำหรับรูเบนดิอาสตัวนี้ ผมขอให้ดิอาสตัวนี้อยู่ใน tier ของ Great นะครับ ต่อไปเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจากทีมลิเวอร์พูลนะครับ เทรนต์ร่างนี้เป็นแบ็คขวาสไตล์ Offensive Wing Back นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมี Boost Crossing บวกสองมาให้นะครับ ผมก็จะเติมเป็น Crossing บวกหนึ่งเข้าไปนะครับสำหรับเทรนต์ร่างนี้นะก็จะมีสกิลพิเศษเป็น Edge Crossing นะครับทำให้เปิดบอลได้แม่นมากขึ้นนะครับ ตัวของเทรนต์ตัวนี้stat ก็จะเด่นเรื่องการครองบอลการเปิดบอลนะครับ เกมรับก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับ speed สูงถึง เก้าสิบหก นะครับ Kicking Power เก้าสิบสี่ แล้วก็ Stamina สูงถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ถือว่าขึ้นลงได้ตลอดเกมนะครับ Weak Foot ก็ถือว่าอยู่ที่ระดับ High นะครับ ฟอร์มการเล่น Unwavering ด้วยนะครับ สกิลให้มาก็จะมีทั้งสกิลการส่งบอลนะครับ แล้วก็มีสกิลเกมรับให้มาเป็น Man Marking กับ Sliding Tackle นะครับ ก็ถือว่าเป็นแบ็คขวาสายเปิดที่สายเปิดโหม่งห้ามพลาดนะครับสำหรับเทนตัวนี้ ผมขอให้เทนตัวนี้อยู่ใน tier ของ Great นะครับ ตัวต่อไปนะเป็นโจนาธานทาจากทีมชาติเยอรมันนะครับ ทาตัวนี้ครับก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กสไตล์บิวอัพนะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมี Boost Aerial Block บวกสองมาให้นะครับ ผมก็จะเติมเป็น Aerial บวกหนึ่งเข้าไปนะครับสำหรับทาตัวนี้ครับก็เช่นกันกับตัวของดูเบนดิอาสครับก็จะมีสกิลพิเศษนะครับเป็น Aerial Force นะครับช่วยในการป้องกันลูกโหม่งในกรอบเขตโทษตัวเองได้ดีมากนะครับ ตัวของทาตัวนี้ครับก็จะโดดเด่นเรื่องพลังเกมรับนะครับ Defensive Awareness เก้าสิบแปด Engagement เก้าสิบหก Tackling เก้าสิบหก Aggression เก้าสิบแปด นะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นตัวที่กันพวกกองหน้า Bullet Heading ได้ดีมากๆนะครับ ค่าจัมป์เก้าสิบหก Physical Contact หนึ่งร้อย เลยนะครับ แล้วก็ Heading แปดสิบเก้า ถือว่าโดดเด่นเรื่องการป้องกันลูกโหม่ง เฉพาะทางมากๆนะครับสำหรับใครที่โดนสายเปิดโขกบ่อยๆนะครับโจนาธานทาตัวนี้สามารถช่วยคุณได้นะครับ ผมขอให้ทาตัวนี้ครับอยู่ใน tier ของ Great นะครับ ตัวต่อไปเป็นเวอร์จิลฟันไดครับจากทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับ ฟันไดตัวนี้ครับก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กสไตล์บิวอัพนะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะถนัดเท้าขวา ตัวของ boost ที่ให้มาจะเป็น Aerial Block บวกสองนะครับ ผมก็จะเติมเป็น Aerial บวกหนึ่งเข้าไปนะครับสำหรับฟันไดก็เช่นกันครับ จะมีตัวของสกิลพิเศษ Aerial Force ช่วยเพิ่มการป้องกันในการป้องกันลูกโหม่งในกรอบเขตโทษตัวเองได้ดีนะครับ ตัวของฟันไดตัวนี้ค่า defense ค่อนข้างดีนะครับ Defensive Awareness เก้าสิบแปด Engagement เก้าสิบหก นะครับ Tackling เก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ Aggression เก้าสิบหก นะครับ แล้วก็เป็นฟันไดที่ถือว่ามีสปีดความเร็วที่โดดเด่นมากนะครับ สปีด แปดสิบสี่อัตราเร่ง เจ็ดสิบห้า แถมลูกโด่งนี่ถือว่าเชื่อใจได้นะครับ ค่าจัมป์เก้าสิบสาม แล้วก็ Physical Contact เก้าสิบแปด เลยนะครับ ตัวของใช้เท้าไม่ถนัดดีนะครับ แล้วก็ฟอร์มการเล่น Unwavering ด้วยนะครับ ก็ถือว่าสม่ำเสมอดีมาก สกิลให้มาก็ค่อนข้างครบเครื่องนะครับสำหรับฟันไดตัวนี้ ถือว่าเป็นกองหลังที่ครบเครื่องทั้งความเร็วแล้วก็การป้องกันนะครับ ผมขอยกให้ฟันไดตัวนี้อยู่ใน tier ของ God นะครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์ครับจากเรอัลมาดริด วินี่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นปีกซ้ายสไตล์ Prolific Winger นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมี Boost Ball Carrying บวกสองมาให้นะครับ ผมก็จะเติมเป็น Ball Carrying บวกหนึ่งเข้าไปนะครับสำหรับวินี่ร่างนี้ครับสกิลพิเศษก็จะเป็น Momentum Dribble นะครับ ก็ทำให้ตัวของวินี่ตัวนี้เลี้ยงบอลได้ค่อนข้างมันเลยนะครับ ตัวของ stat ที่ให้มาจะโดดเด่นเรื่องการโจมตีนะครับ Offensive Awareness เก้าสิบสอง นะครับ แล้วก็ Ball Control เก้าสิบแปด Dribbling เก้าสิบแปด แล้วก็ Tight Possession สูงถึง เก้าสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ค่าจบสกอร์ดีอีกด้วยนะครับ Finishing แปดสิบหก Speed ถือว่ารวดเร็วมากครับ Speed เก้าสิบสี่อัตราเร่ง เก้าสิบหก แล้วก็balance สูงถึง เก้าสิบสาม เลยนะครับ ว่าจุดอ่อนของวินี่อาจจะเป็นเรื่องการยิงเท้าไม่ถนัดไม่ค่อยดีมากนะครับ ก็จะมีค่า Weak Foot อยู่ที่ระดับอ่า Standard เท่านั้นนะครับ แล้วก็ฟอร์มการเล่นเป็น Unwavering นะครับ ในส่วนของสกิลให้มาครับ ก็จะมีทั้ง Double Touch นะครับ แล้วก็พวกสกิลการยิง สกิลการส่งนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับสำหรับวินี่ตัวนี้ ผมขอให้วินี่ตัวนี้อยู่ใน tier ของ God นะครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นไคลวอลเกอร์นะครับจากทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ วอลเกอร์ตัวนี้ครับก็จะเป็นแบ็คขวาสไตล์ defensive full back นะครับ ตัวนี้ก็จะมีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวของวอลเกอร์ตัวนี้จะมี Boost Agility บวกสองมาให้แล้วนะครับ ผมก็จะเติมเป็น Shutdown บวกหนึ่งเข้าไปนะครับสำหรับสกิลพิเศษของวอลเกอร์ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Fortress นะครับ ถ้าทีมเรานำนะครับก็จะทำให้วอลเกอร์ตัวนี้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวของวอลเกอร์ตัวนี้ก็จะโดดเด่นที่สุดเรื่องความเร็วนะครับ ตัวของ speed สูงถึง หนึ่งร้อยสาม อัตราเร่ง เก้าสิบสี่ นะครับ ตัวของ stamina สูงถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ถือว่าเป็นแบ็คขวาสายเกมรับที่มีความเร็วที่จัดจ้านมากนะครับสำหรับวอลเกอร์ตัวนี้นะครับ แต่ว่าจุดอ่อนก็จะเป็นเรื่องของอ่าเรื่องของ weak foot อยู่ที่ระดับ หนึ่ง แล้วก็ฟอร์มก็เล่นเป็น standard ครับทำให้อาจจะมีบางนัดที่เขาอาจจะความฟิตไม่ถึงได้เหมือนกันครับ สกิลให้มาก็ค่อนข้างจะน้อยไปนิดนึงครับ อาจจะต้องเติมอีกหลายสกิลเหมือนกันนะครับสำหรับวอลเกอร์ตัวนี้นะครับผมขอให้อยู่ใน tier ของ Great นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น ฟลอเรนเวียนะครับจากทีมชาติเยอรมันนะครับ เวียตัวนี้นะครับก็จะเป็นกองกลางตัวรุกสไตล์ hole player นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมี boost เทคนิคบวกสองมาให้นะครับ แล้วก็ผมจะเติมเป็น ball carrying บวกหนึ่งเข้าไปนะครับสำหรับสกิลพิเศษของเวียตัวนี้ครับก็จะเป็น Momentum Dribbling นะครับ ช่วยทำให้เลี้ยงบอลได้มันมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของ stat ครับเวียตัวนี้โดดเด่นมากๆเรื่องอ่าการครอบครองบอลครับ ball control เก้าสิบแปด Dribbling หนึ่งร้อยหนึ่ง Tight possession หนึ่งร้อยสอง เลยนะครับ ค่าส่งบอลก็ค่อนข้างดีนะครับ low pass เก้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ speed อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด อัตราเร่ง เก้าสิบสี่ balance สูงถึง เก้าสิบห้า เลยนะครับสำหรับเวียตัวนี้ครับก็มีการใช้ time manage อยู่ที่ระดับดีนะครับ ที่ระดับ สอง แต่ว่าฟอร์มการเล่นจะเป็น standard ครับ ก็อาจจะมีไม่ฟิตได้บ้างในบางนัดเหมือนกันนะครับ สกิลให้มาก็จะมีทั้งสกิลการเลี้ยง สกิลการยิง แล้วก็มีสกิลการส่งบอลให้มาค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับเวียตัวนี้ครับผมขอให้อยู่ใน tier ของ Good นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็น Tierlist ยี่สิบ ผู้เล่น Showtime ภาค สองพันยี่สิบห้า ของผมนะครับ ใครเคยใช้ตัวไหนหรือว่าใช้ตัวไหนแล้วเข้ามือที่สุด ลองพิมพ์มาเล่าให้กันฟังได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ